สวัสดีครับ เพื่อนพ้องชาว YouTube มื้อนี้สิได้พามา ฝากยอดมะม่วงกันครับ นี่คือเป็นการฝากยอดมะม่วงครับ นี่รอยแผล นี่คือมะม่วงที่เอามาฝากไว้ครับ เอายอดมาฝากไว้เมื่อปีที่แล้วครับ ตอนนี้ก็แตกกิ่งแตกงาขึ้นมาสวยงาม แล้วก็ออกดอกให้เห็นแล้วครับ นี่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเด้อครับเด้อ เอายอดมาฝากไว้กับต้นมะม่วงสามฤดูเนี่ยครับ นี่ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ แต่ตัวนี้บ่ทันได้ออกดอก นี่คือว่าเป็นการเอายอดมาฝากไว้กับ สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์เอามาฝากไว้กับต้นมะม่วงสามฤดูเนี่ยครับ นี่คือรอยฝากไว้เมื่อปีที่แล้วบัดนี้ก็แผลมันก็สนิทดีแล้วครับ แผลสวยงามครับ มันก็ออกดอกออกหยังให้เห็นแล้วครับเนี่ย หนึ่งปีที่มาฝากไว้ ต้นนี้ก็เอามาฝากไว้อีกครับ รอยแผลก็งามครับ ติดสนิทดีงาม นี่คือเป็นการเลียนแบบ กาฝากครับ ที่เราเห็นกาฝากอะนะ เขาก็มาฝากกันแบบนี้ล่ะ มื้อนี้ก็สิพาชม เนี่ยรอยแผลฝากไว้เมื่อปีที่แล้วครับ หนึ่งปีก็แผลดีสนิทแล้วครับ มื้อนี้ก็สิได้ฝากอีกสายพันธุ์หนึ่ง มื้อนี้ขอโทษเด้อครับเด้อ ตากล้องเพิ่นตัวเตี้ย ผมเฮ็ดงานอยู่หม้องที่สูงเลยบ่ถนัดครับ มุมกล้องอาจสิบ่สวยงามล่ะครับ แล้วก็คอยเบิ่งตอนจบว่าตากล้องผมสิเป็นแบบใด นี่แหละครับ ปาดแบบนี้แหละครับ ประมาณสามเส้น สามเส้นครึ่ง ไอ้ตัวนี้ครับเป็นยอดพันธุ์ดี ก็คือเป็นยอดของหมากม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับ ว่าคัดยอดมางามนะครับ ในงามแล้วครับ แบบนี้แหละ ยอดที่ว่าใช้ได้ ยอดพันธุ์นี่บ่แม่นว่าเราสิเอามาจาก มะม่วงอายุน้อยเด้อครับมะม่วงอายุหลายแล้วครับ ปีหน้าเราก็มันแตกออกมาแล้วเราก็สิเห็นหมากมันเลยครับ นี่ล่ะครับเทียบเบิ่งว่าเป็นจั่งใดดีบ่บ่ดีก็แต่งใส่ เราจะต้องปาดให้ดีๆมีดคมๆ ให้มันแนบสนิทระหว่างเนื้อเยื่อของที่เราสิมาทาบ กับเนื้อเยื่อต้นตอต้นแม่ มาเบิ่งให้ได้เข้าที่เข้าทางกันก็แล้วมัน เสียบเบิ่ง นะเสียบเบิ่ง ถ้ามันบ่ดีก็ต้องแต่งตามครับ แต่งตามให้มันดีจัดให้มันเข้าระเบียบเรียบร้อยให้เนื้อเยื่อเจริญมันไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อ่าพอเรียบร้อยดีแล้วก็เราก็หาเอาเชือกฟางนั่นล่ะครับ เป็นหยังจั่งแนะนำให้ใช้เชือกฟางเชือกฟางมันเหนียวครับมันดึงได้ ดึงนี่ดึงอีหลีล่ะครับดึงจนว่าเนื้อเยื่อเนื้อเจริญมันเข้าไปแนบชิดติดกันงามๆพู้นล่ะ พันแล้วก็ดึง ให้มันแน่น เพื่อนพ้องชาว YouTube ที่เห็นและเฮ็ด บอกว่ามันบ่ติดจักเทื่อก็พยายามครับ ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆฝึกมือของเราไปเรื่อยๆมัดให้แน่นๆครับพันให้ดีๆบาดแผลก็พยายามใช้มีดคมๆครับ ตอนนี้เราเล่น YouTube นี่ เราบ่แม่นอาชีพของเราสิมาพัน มาทาบกิ่งทาบอันนั้น มันเป็นการเพื่อเป็นการศึกษาของเราเอง พ่อเวียงนี่เล่น YouTube มาปีหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ได้มะม่วงหลายต้นแล้วครับที่เฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆทั้งที่ตัวเอง บ่ได้เรียนมาสายนี้ พ่อเวียงเรียนมาสายอื่น ตอนอยู่กรุงเทพก็ อยู่โรงงานครับเฮ็ดงานอยู่โรงงาน ตามงานที่ตัวเองเรียนมา พอเฒ่ามาแล้วก็มาเล่น YouTube นี่มันก็หนีจากงานที่ตัวเรียนมาก็มาฝึกครับ มาฝึกมาเรียนอยู่นี่แหละครับ แต่ผลสุดท้ายแล้วพ่อเวียงก็เฮ็ดกับ YouTube เรียนกับ YouTube นี่ก็เป็นผลสำเร็จครับ เฮาใช้พลาสติกพันนี่คือพันกันน้ำครับ ดึงแน่นๆ อย่าให้น้ำเข้าได้เด้อครับเด้อ ถ้าน้ำเข้าได้แผลมัน สิเกิดเชื้อโรคเชื้อราและแผลมันบ่ติด เพื่อนๆที่ทำนั่นผมสงสัยว่าเพื่อนนี่สิให้น้ำเข้าได้น้ำเขาพอน้ำเข้าไปแล้วมันสิ เกิดเชื้อรามันสิบ่ติดบ่ครับ เอาล่ะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ล่ะครับ ขอขอบคุณครับผม ที่นี่ก็เบิ่งตากล้องผมจักหน้อยครับ เป็นไดครับตากล้องผม สิเป็นลมว่าซั่นนะขอขอบคุณครับ